ครับขอ ถวายความเคารพพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระรัตนากรวิสุทธิ์ รองเจ้าคณะจังหวัดสกลนครที่เคารพอย่างยิ่งแล้วขอโอกาสอาจารย์ เจ้าคุณพระภาวนาวชิรวิเทศ ประธานสงฆ์วัดนวมินทรราชูทิศนครบอสตัน แล้วก็ หลวงพ่อพระครูภาวนานุกิจหรือหลวงพ่อไล เจ้าวาดวัดป่าขันติธรรมอำเภอบ้านโฮ่งจังหวัดลำพูน หลวงพ่อพระครูปิยะจันทคุณเจ้าวาดวัดป่าจันทราวาสสาขาหนองป่าพงที่สามแปด ก็อาจารย์พระครูโสพลนาภากรเจ้าอำเภอเคืองในจังหวัดอุบลราชธานี อาจารย์พระครูประหลัดอุดมวัฒน์ เจ้าวาดวัดถ้ำผาแด่น สกลนคร ขอเจริญพรท่านนายอำเภออากาศอำนวยอาตมาไม่ทราบชื่อขอเรียกว่าท่านนายอำเภอก็แล้วกัน ญาติโยม สุภูสุคนไทยสกลนครอำเภอ อากาศอำนวย วันนี้ กับผมอาตมาภาพได้ทราบข่าวว่าที่ อากาศอำนวย มีไฟไหม้ แล้วก็หมดไปทั้งเจ็ดหลังเนาะเจ็ดหลังหรือหกหลัง เจ็ดหลัง ซึ่งมีพระคุณเจ้าที่เป็นเครือข่ายได้แจ้งรายงานไป ตั้งแต่วันที่ยี่สิบหก ไม่ทราบว่าข้อมูลถูกต้องไหมถูกต้อง ก็ได้รายงานหลวงพ่อเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ ท่านในฐานะเป็นประธานคณะกรรมการฝ่ายนาสงเคราะห์ของมหาเถรสมาคม ซึ่งฝ่ายนี้มีหน้าที่ในการอนุเคราะห์สงเคราะห์เกื้อกูล ญาติโยมสังคมชุมชนที่มีความ ลำบากในช่วงเจอภาวะวิกฤตของชีวิต ไม่ว่าจะเป็นอัคคีภัย วาตภัย และอุทกภัย คณะสงฆ์มีงานพวกนี้ทั่วประเทศ มีงานที่ดูแลสังคมชุมชน แต่ว่าจะไปให้ทุกท้องถิ่นท้องที่คงเป็นไปไม่ได้นะท่านนายอำเภอ และโครงการนี้ก็เป็นโครงการที่หลวงพ่อเจ้าพระคุณสมเด็จได้ลงนาม เอ็ม โอ ยู กับปลัดกระทรวงมหาดไทย มาด้วยความเกื้อกูลระหว่างวัดและชุมชน ซึ่งตอนนี้มีทุกจังหวัดทั่วประเทศไทย มีผู้ว่าราชการจังหวัดเป็น ผู้ประสานงานในท้องท้องถิ่นท้องที่ต่างๆนะอันนี้เล่าให้ท่านนายอำเภอฟัง และการมาเยี่ยมวันนี้ถือว่ามาให้กำลังใจมาเสริมมาเติม เพื่อให้โยมเนี่ยมีกำลังใจในการสู้ชีวิตต่อ ชีวิตของพระ ที่มีอยู่ในทุกวันนี้ในแต่ละวัดในแต่ละพื้นที่เนี่ยดำรงชีวิตอยู่ด้วยญาติโยม ถ้าไม่มีญาติโยมดูแลชีวิตของพระก็อยู่ไม่ได้ แต่เวลาญาติโยมมีภัยเจอประสบภัยต่างๆเช่นอุทกภัยอัคคีภัยเหมือนครั้งนี้เนี่ย พระจะลืมญาติโยมไม่ได้ อันนี้ญาติโยมผู้ที่เจออัคคีภัยก็คงเข้าใจเนาะ มาช่วยช่วยให้กำลังใจ สำหรับกำลังใจวันนี้ก็มีกำลังใจถุงยังชีพเครื่องดื่มเล็กๆน้อยๆ แต่ที่หลวงพ่อเจ้าพระคุณสมเด็จท่านมอบมาก็คือกัปปิยภัณฑ์หรือแปลแบบง่ายๆก็คือเงินหรือปัจจัย เพื่อเป็นทุนตั้งต้น ให้กับครอบครัวแต่ละครอบครัวได้เป็นทุนตั้งต้นในการประคับประคองชีวิต ในระหว่างที่ยังไม่มีบ้านพัก ครอบครัวละ หนึ่งหมื่น บาทนะ อันนี้ถือว่าเป็นบุญของญาติโยมด้วยที่หลวงพ่อเจ้าคุณสมเด็จท่านมีเมตตา ในช่วงที่สกลนครมีน้ำท่วมทุกปี หลวงพ่อเจ้าคุณสมเด็จก็ได้ส่ง ถุงยังชีพแล้วก็รถขนของเครื่องอุปโภคบริโภคมาช่วยชาวสกลนครตลอดต่อเนื่อง อันนี้ก็ถือว่าเป็น สิ่งที่หลวงพ่อเจ้าคุณสมเด็จท่านเมตตา ท่านเป็นสมเด็จชาวอีสานเรา เป็นคนอุบลราชธานี ท่านก็ดูแลงานพวกนี้โดยตรงวันนี้ก็มาเยี่ยม เพื่อ ได้เห็น เห็นหน้าญาติโยมที่ประสบอัคคีภัยก็ขอให้โยมได้มีกำลังใจเนาะ มีกำลังใจในการต่อสู้ชีวิต มีกำลังใจในการดำรงชีวิตต่อไป แล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือ ได้มา เยี่ยมหลวงพ่อรองเจ้าหน้าจังหวัด ในฐานะที่ ข้อมูลที่รายงานไปว่ามีบ้าน บ้านโยมพ่อ บ้านโยมพ่อ ซึ่งก็ได้รับผลกระทบจากอัคคีภัยในครั้งนี้ด้วย ก็มีอาจารย์ประกรณ์ วัดถ้ำผาแด่นท่านก็ได้สนองงานหลวงพ่อเจ้าคุณสมเด็จ ในเรื่องการดูแลสังคมชุมชน ก็ฝากท่านนายอำเภอนะ ฝากท่านอำเภอว่าบทบาทเกื้อกูลระหว่างวัดและชุมชนเนี่ยเป็นสิ่งที่ เราขาดกันไม่ได้ เพราะว่าชีวิตของพระนี่อยู่ด้วยญาติโยมถ้าไม่มีญาติโยมดูแลก็คือพระอยู่ไม่ได้ แต่พอเวลาญาติโยมลำบากเดือดร้อน พระจะต้องไม่ลืม หลวงพ่อสมเด็จพระสังฆราชท่านให้โอวาทกับพระที่ทำหน้าที่งานสาธารณสงเคราะห์ท่านบอกว่า เมื่อยังมีชีวิตอยู่พึงเกื้อกูลกัน คำว่าเกื้อกูลกันก็คือ เวลาปกติโยมก็ดูแลพระ เวลาไม่ปกติพระจะต้องดูแลโยม เหมือนกับช่วงโควิด มีวัดหลายๆวัดทั่วประเทศใช้ศาลาวัดเป็นศูนย์พักคอยใช้ศาลาวัดเป็นโรงพยาบาลสนาม อันนี้เป็นน้ำใจอันดีงามของพระที่ไม่ลืมบุญคุณข้าวสุขของญาติโยม องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ให้พระสารีบุตร เป็นต้นแบบของความกตัญญู เพราะว่าพระสารีบุตรให้การบวชกับพราหมณ์ผู้ถึงแล้วซึ่งยาก พราหมณ์ชื่อว่าลาทะ จะไปบวชไม่มีผู้รับรอง พระเจ้าถามหาผู้รับรอง พระสารีบุตรบอกว่า เนี่ยพราหมณ์คนนี้เคยใส่บาตรให้ทัพพีหนึ่ง เห็นไหม แม้กระทั่งข้าวทัพพีเดียวพระเจ้าก็ยังบอกพระภิกษุ ให้โอวาทพระภิกษุว่าห้ามลืม เพราะนั้นมาในวันนี้ก็ญาติโยมทุกคนที่ประสบอัคคีภัยได้ วันนี้ก็ขอให้ญาติโยมได้รับกำลังใจที่ เป็นมงคลสำหรับชีวิต เพราะหลวงพ่อเจ้าคุณสมเด็จท่านมอบมา อาตมาก็มาใน นามหลวงพ่อ แต่ว่ามากับครูบาอาจารย์หลายรูป รูปที่สองที่นั่งอยู่ตรงนี้ท่านเป็นเจ้าวาดอยู่ที่วัดน้องมินเมืองบอสตันอเมริกา นี่รูปนี้ ซึ่งอาตมาเคยไปอาศัยร่มใบบุญของท่านอยู่สี่ สี่ปีที่นั่น แล้วก็หลวงพ่อไลซึ่งเป็นแม่ทัพธรรมใหญ่ ของสายวัดหนองประพง สายวัดหลวงพ่อชาอยู่ที่จังหวัดลำพูน ท่านถือว่าเป็นแม่ทัพธรรมใหญ่อยู่ที่นั่นเลย วันนี้ท่านก็เมตตามาเยี่ยมมาให้กำลังใจ แล้วก็มีหลวงพ่อชาลี หลวงพ่อพระครูปิยะจันทคุณ สร้างพระใหญ่อยู่ที่อำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานี ถ้าโยมไปอุบลราชธานีไปเจอพระใหญ่ที่สุดของจังหวัดอุบลนี้ก็คือวัดนี้ แล้วก็มีหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอเขื่องในรูปเกือบจะท้ายสุดติดอาจารย์พระครูปกรณ์วัดถ้ำผาแด่น อาจารย์พระครูพนมที่ท่านเป็นเจ้าหน้าอำเภอ ถือว่าท่านก็เป็นอีกแรงหนึ่งที่ช่วยงานสาธารณสงเคราะห์ที่อุบลราชธานี วันนี้ท่านมาเยี่ยมด้วย แล้วก็มีอาจารย์ปกรณ์ก็คงต่อไปมีอะไรภัยพิบัติอะไรเกิดขึ้นในสกลก็จะมีเครือข่ายของพระในอาจารย์พระมหาสุริยาอาจารย์พระครูอยู่ที่ไหนมีรูปนี้ ก็เวลามีอะไรที่สกลนครก็จะประสานรูปนี้อ่านี่ท่านอยู่สองดาวไม่รู้เป็นรองอำเภอหรือยัง ยัง <laughs> นะรูปนี้ท่านได้ช่วยประสานงานก็วันนี้ ก็ขอปรารภ ประมาณนี้ก่อนเพื่อ ให้ญาติโยมได้เข้ารับของอุปโภคบริโภคจากคณะสงฆ์นะ และถ้ามีสิ่งอื่นประการใดที่ หลวงพ่ออยากให้คณะเก้าเป็นคณะทำงานฝ่ายนาสงเคราะห์ หลวงพ่อก็ได้แจ้งนะครับผมครับมาเยี่ยมครับมาเยี่ยม ก็จะขอเมตตาหลวงพ่อได้กล่าวปรารภกับท่านนายอำเภอแล้วก็กับญาติโยมครับผม
ขอถวายความเคารพ คณะกรรมการ ที่ได้รับมอบหมายจากเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ เจ้าอาวาสวัดเชตุพนวิมลมังคลารามวัดโพจาก กรุงเทพมหานคร ท่านได้ เมตตาให้คณะทำงาน ได้ออกช่วยเหลือคณะสงฆ์ ตลอดทั้งญาติโยมทั้งหลายที่ประสบภัย กับผมในนาม คณะสงฆ์จังหวัดสกลนคร ในนามคณะสงฆ์อำเภออากาศอำนวย ในนามผู้ประสบภัย ในอัคคีภัยในคราวครั้งนี้ และในนามของพี่น้องชาวอำเภออากาศอำนวย ขอขอบพระคุณในในเมตตาของ เจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ และก็จะได้ รายงานต่อเจ้าคณะจังหวัดได้ทราบ ในการที่พระเดชพระคุณได้เมตตา ต่อคณะสงฆ์จังหวัดสกลนครและชาวจังหวัดสกลนคร ตลอดทุกทั้งผู้ประสบภัย อัคคีภัยของอำเภออากาศอำนวย และอีกประการหนึ่ง ครูบาอาจารย์ที่ได้เดินทางมา ก็เดินทางมาหลายที่หลายแห่ง ทั้งมาจากอเมริกาท่านท่านเจ้าคุณพระภาวนา วชิรวิเทศ ตลอดทั้ง ทีมงาน ทุกท่านกับผมในนามคณะสงฆ์ ของสกลนครก็ขอกราบ ขอบคุณขอบพระคุณ ทุกท่านที่ได้เมตตาต่อคณะสงฆ์และญาติโยมชาวอำเภออากาศอำนวยในคราวครั้งนี้ทุกๆท่านครับขอขอบคุณครับ
ครับต่อไป ขอเรียนเชิญ พี่น้องที่ประสบ อัคคีภัยนะครับทั้งจากครอบครัวได้เข้ารับ เชิญเลยครับเชิญเลย เชิญนั่งคุกเข่าด้านหน้าเลยครับ เข้ามาเลยครับเข้ามาเลย มาเลยครับพร้อมกันเลยครับพร้อมกันเลย อ่านั่งตามลำดับเลยครับตามลำดับ หลังที่หนึ่งหลังที่สองหลังที่สาม พร้อมแล้วกราบสามครั้งแล้วก็เข้ามารับนะครับ รับสองมือนะครับเดี๋ยวขออนุญาตค้างไว้ก่อนนะครับ พร้อมกัปปิยภัณฑ์ ครอบครัวละหนึ่งหมื่นบาทนะครับ รอ ครับจากนั้นกลับหลังหันครับ ถือซองไว้ด้วยนะครับ รับซองไว้ด้วย รับซองแล้วก็กลับหลังหันครับ ในส่วนของวัดถ้ำผาแด่นนะครับก็ได้มอบกัปปิยภัณฑ์ช่วยเหลือครอบครัวละ สามพัน บาท รวมเป็นสองซองนะครับ เรียนเชิญส่วนราชการครับท่านนายอำเภอแล้วก็ ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านครับ ไปนั่งด้วยครับ ขั้นกลางนะครับขั้นกลางไปด้วยนะครับ
มีมีมีของอยู่ครับอยากจะมอบให้นายอำเภอมอบให้หลวงพ่อจังหวัด
ครับเสร็จแล้วกลับหลังหันกราบสามครั้งครับ
นิมนต์มาเลยครับ
นิมนต์นิมนต์วัดในบ้านพะยาวน้อยกับวัดศรีสมพรมาทางนี้เจ้าว่า ประสบมาไทย จัดไว้สองชุดพอดี
รับหลวงพ่อรองจังหวัดก่อน
มา
ครับกราบขอบพระคุณในความเมตตาของคณะสงฆ์ทุกรูป นะครับที่ได้เมตตา มา มอบเครื่องอุปโภคบริโภคนะครับมอบกำลังใจให้กับผู้ประสบภัยในครั้งนี้นะครับ ขอบคุณท่านนายอำเภออากาศอำนวยนะครับ ครับจากนั้นพระสงฆ์จะขออนุญาตไปดูพื้นที่จริงนะครับ เดี๋ยวให้ เจ้าของบ้านได้ได้นำคณะสงฆ์พร้อมคณะนะครับ ไป ลงพื้นที่นะครับ ครับกราบนมัสการพระคุณเจ้าทุก